ครับสักครู่หนึ่งนะครับ تفضل يا شيخ
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حياكم الله أيها الإخوة في مجلس من مجالس العلم، حلقة من حلق الذكر. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال: حلق الذكر.
ครับท่านเชคได้ให้สลามพี่น้องทั้งหลายนะครับแล้วก็ได้พูดถึงว่า มัจลิสอิลมีนะครับ อันหนึ่งก็คือที่มัสยิดบ้านของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับซึ่งท่านได้บอกเป็นที่ที่ประเสริฐที่สุดในการซิกรุลลอฮ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้นะครับบอกว่า เมื่อท่านทั้งหลายได้ผ่านไปยัง สวนสวรรค์แห่งหนึ่งแล้วก็จงเข้าไปนะครับ บรรดาซอฮาบะห์ถามว่า สวนสวรรค์อยู่ตรงไหนก็คือนี่แหละครับมัสยิดที่มีการเรียนการสอน มัจลิสุลอิลมีนะครับต้องเข้าไป นะครับ
فإن المسلم أيها الإخوة يحمد الله سبحانه وتعالى على النعم الكثيرة التي أولاها إياه، وأهمها نعمة الهداية إلى الإسلام.
กับบรรดามุสลิมนั้นนะครับก็ จะทำการสดุดีหรือว่าสำนึก สรรเสริญขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ได้ทรงประทานเนียมัตให้กับเราอย่างมากมายนะครับหนึ่งในเนียมัตที่สำคัญยิ่งที่สุดนั่นก็คือเนียมะตุลฮิดายะห์ การให้ทางนำให้ความรู้ความเข้าใจนะครับฮิดายะห์เป็นเรื่องใหญ่เป็นเนียมัตที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
فإن الهداية من الله عز وجل منة من الله سبحانه وتعالى يصطفي لها بعض خلقه، ليست شيئا يشترى من السوق فيستطيع الإنسان أن يحصله، ولكنها فضل من الله سبحانه وتعالى ومنة، فعلى المسلم أن يعرف قدر هذه النعمة ويتمسك بها.
ครับท่านได้พูดถึงว่าฮิดายะห์เป็นเนียมัต ที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานให้กับเราอย่างมากมายนะครับ ไม่ใช่จะไปซื้อหากันได้ตามท้องตลาดไม่มีขายนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงโปรดประทานบันดาลให้กับเราทั้งหลายนะครับ
ومن نعم الله تعالى العظيمة نعمة القرآن، هذا الكتاب الذي أنزله الله سبحانه وتعالى رحمة ومنة من ربنا عز وجل، يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام.
نعم.
ครับท่านบอกว่าเนียมัตอันหนึ่งนะครับฮิดายะห์หนึ่งก็คืออัลกุรอานนะครับซึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานมาให้ ซึ่งเป็นพระโปรดปรานพระกรุณาที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานมาให้นะครับซึ่งจะนำทาง ผู้คนทั้งหลายไปสู่ฮิดายะห์และความ ถูกต้องเที่ยงตรงนะครับ
والقرآن كلام الله سبحانه وتعالى، وكلام الله تعالى صفة من صفاته، وهو تكلم به سبحانه وتعالى وسمعه جبريل ثم نقله إلى محمد صلى الله عليه وسلم، فهو كلام الله تعالى منزل غير مخلوق.
ครับท่านได้บอกว่า อัลกุรอานเป็น กะลามุลลอฮ์เป็นซิฟัตคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ทรงตรัสออกมาทรงพูด แล้วก็ญิบรีลผู้เป็นทูตมาลาอิกะฮ์เนี่ยท่านก็ได้ยินได้ฟังจากพระดำรัสของอัลลอฮ์ตะอาลาแล้วก็นำมาประทานอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
صلى الله عليه وسلم.
เป็นซิฟัตของอัลลอฮ์ตะอาลายิ่งใหญ่หนึ่งนะครับ ไม่ใช่มักลูกกุรอานไม่ใช่มักลูกเป็นกะลามุลลอฮ์เป็นซิฟัตของอัลลอฮ์ตะอาลานะครับ
والقرآن كله كلام الله تعالى فاضل فيه خير عظيم، إلا أن الله تعالى فضل بعض القرآن على بعض، فجعل سبحانه وتعالى سورة الفاتحة أفضل سورة في القرآن، وآية الكرسي هي أعظم آية في القرآن، وهكذا.
อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงให้อัลกุรอานนะครับเป็นสิ่งที่ประเสริฐ นะครับเป็นความโปรดปรานเป็นความประเสริฐที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงให้ แล้วก็ทรงให้ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นั้นเป็นซูเราะห์ที่ประเสริฐยิ่งอันหนึ่ง และทรงประทานอายะห์กุรซีที่เป็นอายะห์ที่ยิ่งใหญ่และความประเสริฐอันหนึ่งนะครับ
ومن السور الفاضلة في القرآن الكريم سورة الإخلاص، قل هو الله أحد، فإن الله سبحانه وتعالى ذكر فيها صفته العظيمة في هذه الكلمات اليسيرة من سورة الإخلاص.
ครับแล้วก็ยังมีนะครับซูเราะห์อัลกุรอาน ที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานมาให้นะครับ ก็คือซูเราะห์อัลอิคลาส ซึ่งเป็นซูเราะห์ที่บอกถึงลักษณะสิฟัตของอัลเลาะห์ตะอาลายิ่งใหญ่นะครับ
ولهذا سألت العرب المشركون النبي صلى الله عليه وسلم
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
وقالوا له: انسب لنا ربك، يعني ما نسب الله. فأنزل الله تعالى: قل هو الله أحد، يا محمد قل لهم الله أحد.
لم يلد ولم يولد، الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
กับซูเราะห์อัลอิคลาสเนี่ยนะครับ ก็เนื่องจากว่ามีพวกอาหรับมุชริก นะครับ มาถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาบอกว่าให้ท่านนบีเนี่ยลองบอก เชื้อสาย ของพระเจ้าคืออัลลอฮฺตะอาลาที่ท่านเคารพอิบาดะห์เนี่ยบอกพวกเราหน่อยสิว่า มาจากใครเป็นมาอย่างไรนะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็ทรงประทานซูเราะห์ลงมาบอกกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดให้ท่านนบีอธิบายตอบไปสั้นๆโดยสรุปบอกว่าจงกล่าวเถิดว่าอัลลอฮ์นั้นทรง เอกะทรงมีองค์เดียว ทรงเป็นที่พึ่งอัสซอมัดของทุกสรรพสิ่งนะครับทรงไม่ได้มีทายาทไม่ได้คลอดใครไม่มีลูกต้องสืบอำนาจเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาทรงยิ่งใหญ่พอเพียงพระองค์ไม่ได้ถูกกำเนิดมาจากใครไม่มีพ่อไม่มีผู้ให้กำเนิดนะครับ
ومعنى الله أحد أي أنه واحد سبحانه وتعالى، واحد في ربوبيته لا يشاركه أحد في خلقه وتدبيره، وواحد في ألوهيته لا يجوز أن يعبد معه غيره، وواحد في أسمائه وصفاته.
ดังนั้นในความหมายของคำว่ากุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮ์ทรงองค์เดียวนะครับมีองค์เดียวเท่านั้นหมายถึงว่าอัลลอฮ์เพียงผู้เดียว ที่ทรง มีลักษณะในเรื่องความเป็นพระเจ้าเรื่องรูบูบียะห์ ในการสร้างในการให้ริสกีให้กำเนิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวเท่านั้นในการสร้างในการเป็นพระเจ้าผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์องค์เดียวเท่านั้นที่ทรงเป็นผู้ได้รับการอิบาดะห์ สมกับเป็นพระเจ้าผู้ได้รับการเคารพสักการะเพียงพระองค์เดียว แล้วก็พระองค์เพียงองค์เดียวเท่านั้นที่ทรง มีพระนามสิฟาตอันสมบูรณ์ยิ่งไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนทั้งสิ้น
الله الصمد، ومعنى الصمد أي السيد العظيم السؤدد، وقيل الصمد الذي تصمد إليه الخلائق كلها، أي تحتاج إليه. نعم.
คำว่าอัลลอฮุสซอมัด เป็นชื่อเป็นพระนามซึ่งบ่งลักษณะอันสมบูรณ์สิฟัตอัลลอฮฺตะอาลาสมบูรณ์ยิ่งซึ่งมีความหมายว่าอัสซอมัด แปลว่าทรงเป็น ที่พึ่ง นะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺทรงสร้างมาล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยพระองค์เป็นที่นะ ให้ความช่วยเหลือต่างๆนานานะครับทุกสิ่งทุกอย่าง
وقوله تعالى لم يلد ولم يولد يدل على أن الله تعالى ليس له ولد كما تزعم النصارى، ما اتخذ الله من ولد. الله تعالى ليس له ولد لأنه ليس بحاجة إلى الأولاد وليس بحاجة إلى الزوجة، لم يلد ولم يولد، أي ليس له والد سبحانه وتعالى، فهو أحد لا يحتاج إلى أحد سبحانه وتعالى.
ครับนั้นในคำว่าอัลลอฮฺ อัลลอฮุศศอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดหมายถึงว่าอัลลอฮ์นั้นทรงไม่มีบุตร ไม่ต้องการคู่ครองไม่ต้องการภรรยาที่จะให้กำเนิดบุตรนะครับทรงไม่ต้องพึ่งพาสิ่งอื่นพระองค์นั้นไม่มีผู้ที่ให้กำเนิดไม่มีพ่อไม่มีผู้ให้นะ สายสกุลเหมือนกับมัคลูกทั้งหลายนะครับ
ولم يكن له كفوا أحد، أي ليس له أحد يكافئه ويساميه ويماثله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هل تعلم له سميا؟ ليس لله سمي ولا شبيه ولا نظير سبحانه وتعالى.
ครับและในคำว่าลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัด นะก็หมายถึงว่า อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดทั้งสิ้น ที่จะเปรียบเทียบ เท่าเทียมเสมอเหมือนกับพระองค์นะครับแม้แต่ชื่อก็ไม่มีใครที่จะชื่ออย่างอัลลอฮฺตะอาลาไม่มีใครชื่ออัลลอฮฺนะพระองค์ทรงไม่มีผู้ใดจะเปรียบเทียบนะครับเป็นความสมบูรณ์ของพระองค์ที่อัลลอฮฺตรัสไว้อีกอายะห์นึงว่าไลซะกะมิสลิฮิชัย วะฮุวัสซะมีอุลบะซีร ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะเปรียบเทียบเทียบเคียงเสมอเหมือนกับอัลลอฮฺตะอาลา ซึ่งพระองค์ทรงเป็นผู้ได้ยินเป็นผู้ทรงเห็น
ومن فضل هذه السورة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يداوم على قراءتها في السنة الراتبة في الفجر، فيقرأ الكافرون في الأولى والصمد في الثانية.
และในความประเสริฐของซูเราะห์นี้นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะ อ่านอยู่เสมอนะครับในการละหมาดสุนัตสองรอกาตตอนฟัจรก่อนซุบฮีรอกาตที่หนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์จะอ่านหลังจากฟาติฮะห์กุลยาฮิลกาฟิรูนรอกาตที่สองก็ตามด้วยซูเราะห์อัลอิคลาสกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด
ومن فضلها ما ثبت في صحيح مسلم من قول النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: أيعجز أحدكم أن يقرأ ثلث القرآن في ليلة؟ قالوا: ومن يقدر على ذلك يا رسول الله؟ قال: إن قل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن.
ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า คนหนึ่งคนใดจากท่านทั้งหลายนั้น นะ จะไม่สามารถ ที่จะอ่านกุรอานได้จบภายในคืนเดียว นะครับ หรือว่าจะใครจะอ่านได้ไหมในคืนเดียวอ่านจบกุรอานเนี่ย ท่านนบีก็ ถูกถามนะครับว่า ยังไงนบีว่าอ่านซูเราะห์อัลอิคลาสกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดเนี่ย นะ สามครั้งก็เท่ากับหนึ่งจบนะ
نعم، فلهذا من قرأ قل هو الله أحد في اليوم 3 مرات له فضل من ختم القرآن كاملا، وهذا فضل الله يؤتيه من يشاء.
ครับด้วยเหตุนี้แหละครับผู้ใดคนใดที่อ่านซูเราะห์ อัลอิคลาสกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด3ครั้งในแต่ละวันเนี่ย เท่ากับเขาอ่านกุรอานจบ คุณค่าความประเสริฐอันเนี้ยซึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาทรงโปรดประทานให้แก่พวกเราทั้งหลายนะครับ นับว่ายิ่งใหญ่มากนะครับเป็นความดีอันยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
فأنا أحث وأذكر نفسي وإخواني ألا تغفل عن ختم القرآن كل يوم بقراءة سورة الإخلاص 3 مرات في اليوم.
ครับ ฉันขอ ชี้ชวนส่งเสริม กระตุ้นเตือน ทั้งตัวข้าพเจ้าเอง ให้เราอ่านกุรอานให้จบกันทุกวันนะครับด้วยการอ่านซูเราะห์กุลวัลลอฮุอะฮัด นะครับอันนี้
وفق الله الجميع وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
ครับขออัลเลาะห์ทรงประทานการเตาฟีกให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ขออัล เลาะห์ตะอาลาทรงประทานความสุขสันติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا،
อัสส ลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
شكر الله لكم، السلام عليكم،
ชะกะรัลลอฮุละกะบารักั ลลอฮุ
جزاكم الله خير.